สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปูแม่น้องหมิวนะคะ อยู่กับช่องย่าอาชิ
ใกล้ๆไอ้หมูนี่มันงูเขียวได้
ชิเลอ
บ้านข่อยเอิ้นงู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 ตายแห
เอ้า อื ม
ว่าแต่แหแบบมา โชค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 
โชคจะได้งูเลยแท้
โชค
มันชื่อโศกอ่ะ
โชคโชคโชคลาภโชคลาภเข้าบ้านป้าเด้อโชคลาภบ้านลุงป้า
บอกแน่ว่าเป็นโชคหยังโชคดีหรือโชคหยังบอกโชค
โชคดีโชคได้เงินได้คำโชคถูกถูกลอตเตอรี่
ว่าแต่โชคก็แต่โชคก็เจอโชค
โชคดีโชคดีโชคดีทุกอย่างทุกอย่างก่อน
มันก็บ่โชคดีแล้วเพราะว่าอย่าซื้อเนาะ
ถึงปีใหม่ก่อนงานฉลององค์ปู่นะคะ
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อบ่ถือบ่แล้ว
<laughs> ป้าแตนนั่นแหล้วโชคเนาะ
ก็เป็นเหลี่ยมงงจิตอะไร
ป้างอเข้ามา
งูมียาน
งู
หัน
โชคหรืองู
ตายแห
หันหน้าหันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยได้นี่ หันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเด้อเด้อพ่นเด้อแปดนาทีค่อยกินข้าวเด้อ
หนึ่งยังก็อะไรเอ้ยสอง สองหกเจ็ดบ่
สองหกเจ็ด
ไปซื้อหกห้า
บ่สองหกเจ็ด
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่นบอกว่าหยัง
อันนี้อันนี้เป็นเลขบนนะคะเพราะว่าพ่นง้อโหเพิ่นขึ้น
มันบอกหกลกต้องลดลง
ลดลงบ่
งั้นข่อยเบิ่งข่อยก่อนข่อยซื้ออย่างว่ามัน
มามามาเพื่อนเพื่อนเร็ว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 มาให้โชคอีกแล้ว
ไปซื้อสาม
มาให้โชคอีกแล้วเร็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 ว
ไปซื้อสามห้าหก
มาให้โชคอีกแล้ว
สามห้าหก
ดูสินี่หันหันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่ ขันขันขันเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่
โอ้ยเป็นเห็นผัก
ขันขัน
ไหนไหนไหน ไหน เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นงูเข้าไปมันบ่ปานลูกตกเฮือนมันเนี่ยโอ้
กันว่าเร็วเร็วสู
ข่อยนึกว่ามันอีหยังตกใจเบิด
มันเลยมีแปดนาทีเร็ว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 
ห้องบูเวโวยวายเอาโทรศัพท์มาให้คนละเงืดหลาย
มาเร็วเร็ว ขันหน้าขันหน้าเข้าบ้านลุงป้าเลยนี่
ดูอะไรอยู่เนาะ โอ้ยคนมีโชคไหม นิ่งมาก
ว่า
โชคมาแล้วโอ้ยลอรี่เล็บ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 ให้ลอรี่ออกมาเล็บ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 ให้ เหมือนจะบอกว่าโอ้ยลูกหลานเอ้ยมาให้โชคแล้ว
มันหักเลย
แม่นบ่บุ
พื้นที่
แมน
พื้นที่ที่เราทำบ้านเจ้าสองแสบ
หักหลาย มันจะตีเป็นเลขได้ไหม
เร็ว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  จ้าเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ดู
วิ่งมาเลยนึกว่า
อันเหมือนเหมือนมือ เหมือนเหมือนมือนั่นล่ะมือนั่นน่ะขึ้นขึ้นขึ้นเก้าอี้แล้วก็นอนให้เบิง
อยู่ที่เดิมตัวจริงหรือตัวปลอม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ปรากฏให้แล้วก็ไม่ไปไหนไปไหนเลยนี่
กินอยู่เมื่อกี้เนี่ยปรากฏอ่ะ
เฮ้ยจิโกตาก็วะฮะ
เมื่อกี้กินอยู่ปรากฏนะหน่อยนึง
ได้ธนูเหรอจิโก
ปรากฏ
เอ้าเจอขโมยแล้วครับลุงพี่กูรักอ้อยเด้อ เนี่ย
ตัดของเขาตัดของเขาหัก
นั่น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 หลักฐานน่ะหลักฐานน่ะ
กินโลด กินโลดย่าก็จะไปเอามากินเหมือนกัน
มันแมนเบอร์มืด
ฮะ
กระโตมืดเป็นลายๆนี้จ้ะ
ของปลอมของปลอม
เอา งูแต่แหไม่โตแต่
ปูปูเลยเบิ่งในโทรยันหมามา
จักคือ
งูกินป่าถ้าคนกรุงเทพเอิ้นงูกินป่าเนี่ย
ลักกิน
ปลาทางอื่นงูตะแหนี่
งูแต่แหบ่แม่นอยู่บ่เพื่อนพัน
เขาพากันงูแลนหนี
ครับ
ยูทูบเบอร์อยู่นี่แลนใส่
อืม แดนไซ
นี่นี่สองคนนี้ยังคักนี่
ยาชิเป็นหมอด้วย
เป็นไรมันก็จะไปซุ่มหัวได้บ้าง
เดี๋ยวน่าจะชินแล้วเข้าห้องบ่อย
แม่นบ่เปรี้ยวสิ้นแล้วบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็
ชินกับงูนี่ใช่ไหม
เลขได้บัดนี้
เห็นยาชิแมวออกหลายรอบแล้ว
มึงแหน่งอโหงอโหมึงอะ
อืมเขาปวดข้อบอกว่าตั้งเลย
แม่น แม่น
พร้อมเพิงพร้อมยาชีแล้วเก่ง
นั่งมาเพียบเอาเลยดีโซ่เลยคือการแสดง
ใครจะหมดเอ้า
เอาแม่ลุงเอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่
เขาให้ทำการแสดงแล้วลุงพันธุ์หันไปทางเจ้าแล้ว
บ่อันงู
ห้ามขยับนะครับห้ามขยับนะ
งู งูงูแต่งูแต่ละตัวน่ะคือมันเป็นเพื่อนกับไอ้มืดไหน
เสื้อส้มสิเลือกเสื้อใด
เลือกเสื้อส้ม
เอาเลยกระโดด
อ๋อสองสมแล้วนี่
จำได้ไหมวันนั้นที่ย่าถ่ายเขาก็ขึ้นเก้าอี้มาแล้วมองหน้ามืดด้วย
อ้าวใช่นี่ก็มองหน้ามืดอีกนี่
แมน
มืด
เดี๋ยวเราเห็นการแสดง
เป็นทายาทแล้วเนี่ย
ทายาทได้นี่มืด
อะไรอ่ะ
ฮะ
ข่อยก็มีแต่อสรพิษแต่ว่า
หมูมันมือนั่นก็นอนเบิ่งมืด
สองหมื่นแล้ววันนั้น
คนเคืองเด้อ
แมนฮะ
คนเคืองเด้อ
คนละครึ่งบ่
เออ
ห้อยมึง
นั่งมาเพียบจังไดเลยสิ
บ่มากอีกบ่คักอีได้บัดนี้ง่ายมาอีได้บัดนี้
หัน หันหันหันไปหามืดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกับมืดอ่านเห็นบ่มืดมาหันไปหาไผ
อ๋ออันนั้นนี้อยู่ข้างบ้านนี่ยังสนะอันนั้น
อ้อยครับอ้อยอ้อยนะอ้อยอ้อยอ้อยเพิ่นรักตัวนั้นน่ะ
น้อย
โอ้อ้อยพี่น้อง
เฮ้ย
หวานอ่ะนะของหวาน
อืมของหวาน ไม่ได้รักถ้ารักไม่ให้ใครเห็นหรอก
จะเอามาแกล้งนั่นแหละงู
เอามาแกล้งงูใหญ่
อู้จับออกมา
ป้ามันหล่อลิ้นแลบๆใจมืด
ว้าย
มันหล่อลิ้นใจแลบๆๆๆเลย
ก็มันไห้มันน่ะ
นิ่งมากเลย
งูบ่ต้องแลบลิ้นธรรมดาล่ะ
อันนี้วิ่งนิ่งเลย เพื่อนไอ้มืดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยสองหกเจ็ดเข้าบ้านเลย
บ้านเลขที่ใช่ไหม
บ้านเลขที่พรุ่งนี้ได้โชค
โอ้เห็นไหม
มาก่อน
พี่บอกให้ส่งเข้าไลน์พี่
สามห้าหกไปซื้อก็ได้
สามหาหก
อืม
เพื่อนจำได้ไหมสามแปดเธอ
ครับ
อันนี้ก็มาอีกแล้วนี่เก้า
เฮ้ย
แม่น
เว้าด้วยเว้าด้วย
นะ
นี่นั่นก็เว้า
มาแล้วเก้านี่
เลขออกยังเว้ย
เก้ามาแล้ว
โคตรโคตรโคตรโตให้เบิ่งดู
จะบอกว่าถ้าก้าวก็แสดงว่าต้องเลื้อยไปเลย
เก้า
เอากันเรื่อยไป
หันหน้าไปหาไอ้มืดไอ้มืดอายุกี่ปี
ก้าวไม่ได้ไม่มีขาเดิน
ไอ้มืดอายุเท่าไหร่ จำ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 มันอายุตัวเองบ่ได้บัดนี้
คิวอยู่ดิ
บ่บอก
สามแปดได้งวดว่าไง
อ่าสามแปดบัดนี้มันสิออกอายุไอ้มืดเพราะมันหันหาไอ้มืด
อ่ะเสลยมือเสลย
เสลยแม่
นะครับผม
สามเลยสามสอง
โอ้ยฉันยี่สิบกว่าอยู่กันนั่นน่ะ
สามสอง
ไอแอนอายุเท่าไหร่เอา
สามสองอันมันออกสามแปดวันนี้มันออกสามสองเด้อเพื่อนเด้อ
ครับผม
สามสองมาแล้วนะคะ งวดนี้
ค่อยซื้อสามหาจังวะ
สามหามันบอกสามหาหกมันออกสามสอง
แดงนะฮะ
นั่นมันหันหน้าหาตัว
เจ้าน่ะ
ขันหน้าเขาไอ้มืด
ซื้อ
กันบ่ซื้อกันให้โตซื้อ
นั่นเจ้าไม่บอกสามสองอย่างนั้นน่ะก็ต้อง
เอากันหันหน้าไปหาตัวเนาะ
แสดงเอาเก้าอี้ออกไปนั่งเฉยอยู่มาก็นึกว่าลุงพันธุ์จะทำอะไร
ขาปวดขา
ปวดขา
มันมันบ่แม่นว่ามันอยู่ซื่อๆเลยนี่
มันเห็นหยัง
มันจะกี่ไปทางไหนจะต้อง
ข้างหลังก็พี่ปุ๊
รอบด้านหนึง
เดี๋ยวแปดนาทีก็กระเจ้าหนึ่งสอง
รอบด้านฟังคุณก็มีบุญฟังคุณ
มืด
อุ่น
มืดกัน
ปุ๊บล้อไปหมดแล้วท่านจะไปไหน
แปดนาที
ล้อไปหมดแล้ว
แปดนาที
ฝากถึงลุงถึงป้านะ ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เพราะงูตัวนี้
ตั้งแต่เช้ามานี่ยังไม่มีใครทำงานเลยไอ้เสื้อส้มนี่ยิ่งปีกนี่กระเช้ากินข้าวเช้า
อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
กระเช้าตื่นนอนนี่หมอนี่
อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
ฮะอะไร
เพื่อนสีส้มคือกันได้นี่
เสื้อส้มยังไม่ได้งานเลยนะ
เสื้อส้มนี่ยังไม่ได้งานเลยนี่กินข้าวเช้า
ไปหาบ่อยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เช้าหุ่นไปหาบ่อยลาว
พักแพ้วเขายังบ่
มีอยู่ครับ
ยัง
มีอยู่
หดน้ำเด้อหดน้ำไว้
ผมหดไปอยู่
เออเออ
สิบซ่ายัง
ไกล
มือลูบดูลุงพันธุ์เอามือลูบดู
ลุงพันธุ์นี่บ่เคยย่านงูเลยลุงพันธุ์บ่เคยย่านงูเลยเราเราเป็นเพื่อนกับงูตัวนี้
ๆคือกันคือกันกับยาชีนะเราบ่ยานเพิ่งอะนะเราเซียนเราเพิ่งนะ
มามิมมิมไม่ใช่เพิ่งมิมกันลาบเลย
บงบงกระเล่นแห่งคักเลยชี้นะ
แมน
บงกระเล่นตัว
บงกระเล่นตัวใหญ่ไม่กลัว
ไปใส่บ่ได้
ว่าพวกเราลอง
งูนี่ก็ไม่เคยกลัวนะค่อยไม่เคยกลัวงู
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอ
อ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์มนโอมผมซัก
ฮอดแปดนาทีว่ากูคนละบ่นี่สิให้ไปละได
เจียวอาบน้ำ
ไปสิให้เพิ่นไปละไดลุงลุง
ของข่อยยังบ่ทันฮอดเปียดนะพี่น้อง
บ่
ที่หลังนะที่หลัง
ผมขึ้นก็เกือบเก้านาที
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้
เก้าสี่เจ็ดห้าสองหกครับศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่แล้วก็ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปด add ไลน์ทีพีจะกินว่าพี่เซียวนะครับพี่น้องฝากยูทูบเบอร์วังปู่ปริจิตรนาคราชทุกช่องนะครับ
ค่ะ สวัสดี